พวกเราจะพามารู้จักกับคณะวิทยาการจัดการกันค่ะ
วิทยาการจัดการมีทั้งหมด 9 สาขา ได้แก่ 1. สาขาวิชาการจัดการท่องเที่ยว 2. สาขาวิชาจัดการทั่วไป 3. วิชาจัดการธุรกิจค้าปลีกสมัยใหม่ 4. สาขาวิชาการจัดการโลจิสติกส์และซัพพลาย 5. สาขาวิชาการบริหารธุรกิจ
6. สาขาวิชาการบัญชี 7. สาขาธุรกิจดิจิทัล 8. สาขาวิชาการสื่อสารดิจิทัลและมัลติมีเดีย 9. สาขาวิชาการจัดการธุรกิจสมัยใหม่
คณะเราสามารถเทียบโอนได้ ไม่ว่าจะเป็นวุฒิ ปวส หรือเทียบโอนจากมหาวิทยาลัยก่อนหน้า แต่ยังไม่จบปริญญาตรี ซึ่งหากเทียบโอนวิชาอื่น ๆ ที่สอดคล้องได้มาก เวลาเรียนก็จะลดลง
คณะเราจะมีเสื้อประจำคณะ แต่ละปีสีจะแตกต่างกันออกไป
ห้องนี้จะเป็นห้อง Co-working Space สามารถมานั่งพักผ่อนดูหนังฟังเพลง หรือถ่ายรูปทำคอนเทนต์เก๋ๆ ก็มีมุมสวยๆ ให้เลือกตามสบาย
คณะวิทยาการจัดการจบไปสามารถทำงานอะไรได้บ้าง นักการบัญชี นักการตลาด ฝ่ายบุคคล เลขานุการ
ทางมหาลัยของเรามีรถไฟฟ้าเพื่อความสะดวกสบายในการเดินทางในมหาลัย
ใหม่และศิษย์เก่าอย่าลืมนำดอกกุหลาบมาไหว้ท่านเจ้าฟ้าผู้ก่อตั้งมหาลัยของเราด้วยนะครับ